สวัสดีนะคะเพื่อนๆค่ะวันนี้นะคะก็จะมาแบบพูดแบบมีสาระนิดนึงนะคะ ก็วันนี้เนี่ยคลิปนี้นะอาจจะมีประโยชน์มากสำหรับคนที่ไปเล่นสงกรานต์มาแล้วก็หน้าพังนะคะ ก็คือแบบว่าเวลาเราเล่นสงกรานต์ใช่ปะคนที่เล่นตอนแบบตอนมืดๆอะไรอย่างเงี้ยไม่มีแดดเนี่ยก็แบบไม่เท่าไหร่แต่ว่าคนที่เล่นแบบตอนกลางวันแบบตอนบ่ายตอนเที่ยงอะไรเงี้ยคือแดดมันแรงใช่ไหมแล้วเราก็เล่นน้ำแล้วตากแดดใช่ปะผิวเราก็แบบพังใช่ไหมคะบางคนแบบว่าอาจจะแพ้น้ำด้วยอะไรเงี้ยบางคนก็แบบมลพิษแบบแสงแดดอะไรอย่างงี้ใช่ปะก็แบบอะไรอะเป็นผื่นบ้างแบบหน้าแดงบ้างหน้าดำบ้างสิวขึ้นบ้างอะไรอย่างงี้นะคะบางคนแบบใส่เสื้อแบบ อะไรอะใส่เดี่ยวอะไรเงี้ยก็แบบเป็นรอยรอยเสื้ออะไรอะไรเงี้ยก็วันนี้เนี่ยจะมาพูดถึงเรื่องหน้าพังก่อนละกันนะคะเพราะว่าไปเล่นสงกรานต์มาใช่ไหมก็คือเอื้อยก็เล่นสงกรานต์เหมือนกันนะคะหน้าก็ดำเหมือนกันก็อาจจะมีดำบ้างแต่ว่าเออก็นั่นแหละหลายคนก็ต้องดำกันอยู่แล้วแหละเนอะเออก็วันนี้จะมาพูดถึงผลิตภัณฑ์ที่แบบว่าเอื้อยใช้ฟื้นฟูหน้าหลังแบบสงกรานต์อะไรเงี้ยแล้วมันแบบว่าเออมันเอาอยู่มันได้ผลจริงๆนะคะก็คือ อ่า Magic Mask Mousse นะคะอ่าของ Magic Wonderland นะคะเป็นแบบนี้ กล่องของเขาจะเป็นแบบนี้อืม นี่ นะมีหน้าของเขาอยู่ตรงนี้ก็อ่า Magic Wonderland ตัวนี้มันจะเด่นในเรื่องการฟื้นฟูผิวหน้าแบบว่ายิ่งแบบอาการแพ้จากแบบแสงแดดหรือว่ามลพิษอะไรอย่างเงี้ยค่ะตัวเนี้ยจะดีมากในเรื่องของการฟื้นฟูอะค่ะก็เลือกใช้ตัวนี้แหละคือแบบว่าอ่าเล่นน้ำเสร็จอะไรเงี้ยก็แบบว่ากลับบ้านมาใช่ไหมเอื้อยก็จะทาตัวนี้ทิ้งไว้แต่ว่าตัวนี้มันไม่ต้องใช้บ่อยก็คือตัวนี้นะคะคือแบบว่า ทาทิ้งไว้ก่อนนอนตื่นมาอีกทีเนี่ยค่อยล้างออกนะคะคือเนื้อมูสเนี่ยมันจะซึมเข้าเข้าสู่ผิวอะห้านาทีมันก็ซึมเข้าสู่ผิวแล้วแต่ว่า ก็ไม่ต้องล้างออกอะตื่นมาค่อยล้างออกใช่ไหมพอล้างออกเนี่ยผิวดีมากจริงๆนะเออแบบท้าให้ไปซื้อมามาร์คเลยคือตื่นมาแบบหน้าใสผิวนุ่มมากนะคะตัวนี้แล้วก็ตัวนี้นะใช้อาทิตย์ละ สองถึงสาม ครั้งก็พอไม่ต้องใช้บ่อยนะคะเพราะว่าอ่าเราใช้ไปครั้งนึงเนี่ยสารอาหารนะมันจะอยู่บนผิวหน้าเราอะประมาณ สองถึงสาม วันเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องใช้บ่อยแล้วก็ตัวนี้เนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของอ่าลดอาการแพ้จากแสงแดดหรือว่ามลพิษมลภาวะมลพิษอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็แบบสิวฝ้ากระริ้วรอยอะไรอย่างเงี้ยหายนะคะจะแบบจะไม่ได้หายปุบปับเลยนะมันจะดีขึ้นแล้วก็หน้าขาวใสอันนี้แน่นอนอยู่แล้วนะคะช่วยให้หน้าขาวใสแน่นอนอยู่แล้วแล้วก็ยกกระชับหน้าด้วยนะคือแบบว่าฟื้นฟูผิวหน้าได้ดีมากๆอันนี้เป็นกล่องใหญ่ ก็ซื้อเอาไว้มาที่บ้านนะคะส่วนกล่องเล็กเอื้อยก็มีแต่ว่ากล่องเล็กเอื้อยยังไม่ได้ใช้เพราะว่าเอื้อยจะเอาไว้พกเวลาไปแบบ ไปต่างจังหวัดไปนู่นไปนี่อะไรเงี้ยก็พกกล่องเล็กเอาไว้ใช้นะคะแล้วก็ถ้าอยู่บ้านเนี่ยก็ใช้เป็นกล่องใหญ่นี่ให้ดูข้างในเป็นแบบนี้ นี่ ใช้ไปแล้วเห็นเปล่า เออนะก็จะบอกว่ามันดีจริงๆนะคะใครที่แบบว่าอ่าไปเล่นน้ำสงกรานต์หรือว่าไปทะเลหรือว่าไปไหนอะไรก็แล้วแต่ที่แบบว่าแพ้แดดหรือว่าแบบมีปัญหาในเรื่องของผิวหน้าอะไรเงี้ยอยู่นะคะเออแบบเคลียร์ทุกปัญหาจริงๆแล้วก็อ่านั่นแหละจะมาบอกแค่นี้แหละก็คือแบบว่าบางคนถามว่าแบบทำไมใช้มาเยอะจังอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็คือแบบว่า อะไรอะ มาร์กอะค่ะแบบว่ามันอยู่ที่เราด้วยนะว่าเราจะชอบอะไรเพราะว่าส่วนผสมอะค่ะมันจะไม่เหมือนกันก็คืออ่ามาร์กบางตัวเนี่ยส่วนผสมทำมาจากแตงกวาส่วนผสมทำมาจากมะเขือเทศส่วนผสมทำมาจากหอยทากส่วนผสมทำมาจากอะไรก็แล้วแต่คือมันไม่เหมือนกันก็อ่าแล้วแต่ว่ามาร์กแต่ละตัวเนี่ยมันจะมีคุณสมบัติในเรื่องอะไรบ้างอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าแบบว่าอยากจะฟื้นฟูผิวหน้านะคะแบบว่าหน้าแพ้แดดมาอะไรอย่างนี้แนะนำตัวนี้นะคะ Magic Wonderland ใครที่สนใจนะคะก็จะทิ้งรายละเอียดไว้ให้ข้างคลิปนะก็ไปดูกันวันนี้ก็มาบอกแค่นี้แหละนะคะก็หวังว่าคงจะมีประโยชน์สำหรับคนที่ไปเล่น Songkran มานะจ๊ะและไม่มีทางออกนะเออก็วันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะบ๊ายบายค่ะค่ะ